การสูบบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะช่วยให้เลิกหรือลดการสูบบุหรี่ธรรมดาลงได้ ปรากฏว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ และในเชิงรูปแบบของพฤติกรรมการสูบก็มีลักษณะคล้ายกันครับ ก็เลยไม่ต่างกันเลยครับ แต่มีแง่มุมหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่ามีความน่าสนใจและมีคนไข้หลายๆคนนะครับที่ใช้วิธีการแบบนี้ก็คือการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วใช้น้ำยาที่มีนิโคตินน้อยลง แล้วก็พยายามใช้สารอื่นๆนะครับผสมลงไปให้น้อยที่สุด ในกรณีลักษณะแบบนี้นะครับผมก็อยากให้กลับไปทบทวนเรื่องสารอื่นๆที่มันอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านะครับอันตรายเหมือนกันนะครับมักจะไม่ค่อยสามารถทำได้สำเร็จง่ายๆนะครับมักจะเกิดอาการถอนนะครับจนทนไม่ไหวนะครับกลับไปสู่ความเข้มข้นเท่าเดิมหรือในบางคนนะครับสูบน้ำยาที่ความเข้มข้นต่ำก็จริงแต่ร่างกายก็จะมีกลไกบางอย่างนะครับเพื่อชดเชยให้ได้ปริมาณนิโคตินมักไม่แนะนำให้ใช้วิธีนี้และมีอันตรายแอบแฝงอย่างอื่น ข้อที่สี่นะครับบุหรี่ไฟฟ้ามีสิ่งที่ยั่วยวนใจให้เราเสพติดได้มากกว่าบุหรี่ธรรมดาครับมันมีการรณรงค์นะครับให้เห็นพิษภัยของมันอย่างค่อนข้างจะกว้างขวางปัจจุบันเนี่ยดูไม่เท่ไม่คูลอีกต่อไปแล้วนะครับแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยครับใช้สารแต่งรสแต่งกลิ่นนะครับมันยังพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่เป็นการจูงใจให้นักสูบหน้าใหม่เนี่ยเข้าสู่วงการการสูบบุหรี่นะครับข้อที่ห้านะครับด้วยความที่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่อยู่นอกระบบของการควบคุมตามกฎหมายนะครับทำให้มีความไม่ปลอดภัยในหลายๆอย่างอุปกรณ์การสูบที่ไม่มีมาตรฐานดัดแปลงหรือสร้างอุปกรณ์การสูบขึ้นมาแล้วอาจจะก่อให้เกิดอันตรายชนิดที่คาดไม่ถึงนะครับเช่นการปนเปื้อนของสารโลหะหนักหรือแม้กระทั่งการเกิดการระเบิดของอุปกรณ์ก็เคยมีมีการดัดแปลงนะครับเอาสารเสพติดชนิดอื่นเนี่ยคือกัญชายาไอซ์นะครับเป็นช่องทางในการเสพติดสารเสพติดชนิดอื่นๆไปด้วยบุหรี่ไฟฟ้านั้นผิดกฎหมายชัดเจนนะครับทั้งคนนำเข้าคนเอามาขายคนที่มีไว้ครอบครองมีทั้งจำคุกแล้วก็ปรับเป็นหลักแสนบาทเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับมีใครยังคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่าอีกบ้างไหมครับล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราควรจะเลิกไปนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีของเราและคนข้างๆตัวของเราด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเลิกบุหรี่นะครับสามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ Joy of Minds Clinic เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่และสารเสพติดชนิดอื่นๆด้วยนะครับลองเข้ามาคุยกันได้นะครับ Joy of Minds Change เมื่อคุณพร้อมจะเปลี่ยนเราจะอยู่เคียงข้างคุณ